ด้วยการสงบนิ่งแค่สำรวมก็พอ ทอดผ้าทางขวาง อย่าทอดขนานไปกับโลงศพ ตอนพระสวดอนิจจาวัฏสังขาราเนี่ยให้ประนมมือพูดแล้ว และไม่ควรวางดอกไม้จันทร์ขณะนั้น เพราะเราไม่ใช่ประธาน รอให้ประธานวางก่อน เราขึ้นไปวางที่หลัง ไม่งั้นจะมีประธานไปทำไม ถ้าเราไปรีบวางดอกไม้จันทร์ก่อน นี่ครับ ไม่แต่งเครื่องแบบก็ไหว้ศพแบบนี้ วางทางขวางแบบนี้ เพราะฉะนั้นพิธีกรเวลาจะแนะนำเจ้าภาพต้องจัดภูษาโยงให้ให้ขนานกับศพแล้วเพื่อผู้ทอดผ้าจะได้วางทางขวางแบบนี้นะ ต้องแนะนำเขาให้ได้ เราแนะนำได้เรามีภูมิ เรามีความรู้ เพื่อให้ผู้ทอดได้ทอดแบบนี้ แม้อยู่บนศาลาเขาก็ทอดขวางกับ ภูษาโยงเหมือนกัน ทอดทางขวาง ถ้าไม่มีภูษาโยงตามบ้านนอกไม่มีภูษาโยงใช้อะไรครับ ใช้อะไรครับ อย่าใช้สายสิญจน์นะ อย่าใช้สายสิญจน์ ให้ใช้สายโยง ซึ่งมันก็คือสายสิญจน์นั่นแหละ นี่พูดให้สงสัยนะ เป็นธรรมดาเลยว่าในงานศพห้ามพูดว่าสายสิญจน์ สายสิญจน์จะพูดตอนขึ้นบ้านใหม่ตอนแต่งงานนะ งานมงคลนะ งานศพให้เรียกว่าสายโยง นี่เป็นความรู้นะ กลับไปแล้วต้องพูดให้มันแตกต่างจากชาวบ้าน ถ้าวัดไหนมีม้วนเดียวก็ จำเป็นแต่ที่จริงวัดต้องแยกว่านี่ม้วนสายโยงนี่ม้วนสายสิญจน์นะ แค่ม้วนละสามสิบบาทวัดต้องหาตังค์ซื้อมาไว้แยกกันหน่อยผมว่าก็ดีนะ เหตุผลที่พระเป็นประธานงานเผาศพไม่ได้อันนี้พูดแล้วนะ เพราะพระจุดไฟเผาก่อนย่อมฆ่ามดแมลงที่กองฟืน พิธีพระทานเพลิงศพทำไมพระเป็นประธานไม่ได้ เพราะเหมือนว่าพระเจ้าแผ่นดินใช้พระ ให้ทำหน้าที่แทน ผมเห็นในหนังสือพิมพ์ เจ้าคุณวัดนั้นวัดนี้เป็นประธานพระราชทานเพลิงศพคนนั้นคนนี้น่ะไม่รู้เรื่องเลยไง เจ้าคุณก็ไม่รู้เรื่อง พระเป็นประธานในพิธีพระราชทานเพลิงศพไม่ได้ มันจะเป็นเหมือนว่าในหลวงใช้พระทำงานแทน การรดน้ำศพถ้าเป็นน้ำหลวงอาบศพหลังคนอื่นทั้งหมด ศพพระเรียกว่าน้ำหลวงสงศพ หลังคนอื่นทั้งหมดคนอื่นรดไปแล้วรดทีหลัง แต่ถ้าเป็นศพรดน้ำศพธรรมดาทั่วไปเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่น้ำหลวงเนี่ย ก่อนคนอื่นทั้งหมดเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วนี่นี่แตกต่างนะ ประธานนะ ถ้าเป็นน้ำหลวง ก่อน หลังคนอื่นทั้งหมด ถ้าเป็นรดน้ำศพทั่วไป ก่อนคนอื่นทั้งหมด สังเกตบ้างเป็นพิธีกรต้อง มีความรอบคอบ ท่านสังเกตไหมว่า หน่วยงานนี้เนี่ย ผิดผิดยังไงผิดที่ไหน แนะนำเขาได้นะ ถ้าเราเป็นพิธีกรเราแนะนำเขาเนี่ยมีภูมินะ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะไม่ใช่หัวหลักหัวตอนะ ผิดที่ไหนครับ ผิดที่โต๊ะหมู่บูชา ที่จัดแบบบันไดสามขั้น ที่จริงมันต้องมีตัวไหนขวางตัวไหนขนานแบบนี้ มันต้องมีทั้งตัวขวางและตัวขนานแต่ที่นี่ ขนานหมดเลยเขาเรียกว่าบันไดสามขั้น นี่นิดเดียวนะครับสังเกต คนอื่นไม่สังเกตเราสังเกต มีอยู่ในผังหน้าร้อยหกสิบนะ อ่าเดี๋ยวค่อยดูหนังสือนี่อ่านทุกบรรทัดเลยนะครับ ยกเว้นลายเซ็นผมไม่ต้องอ่าน สังเกตนะ เป็นคนรอบรู้เป็นคนสังเกต พานพุ่มแบบนี้หน่วยงานใดยังใช้อยู่ถือว่าเชยเป็นองค์กรที่ไม่มีความรู้เลย เขาสั่งห้ามมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ แล้วคนขายก็ยังขายอยู่นะมันยังไม่หมดสต็อกนะ แล้วแต่คุณจะผิดฉันขาย ฉัตรเก้าชั้นโอ้ยดีเลยฉัตรเก้าชั้นฉัตรเก้าชั้น ไม่ได้นะครับอย่าไปซื้อมา ต้องเป็นแบบนี้ ยอดพุ่มเป็นวัสดุอย่างเดียวกับพุ่มตามหนังสือสำนักนายกลงวันที่สิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยห้าสิบ นี่มีหลักมีฐาน การเชิญพานพุ่ม เมื่อก่อนนะเมื่อก่อนนะก่อนปีห้าสามจะเชิญแบบนี้ พุ่มทองอยู่ขวามือของคนที่จะวาง แต่หลังปีห้าสามมีการปรับเปลี่ยนความคิดเรื่องนี้ มีหนังสือแจ้งไปยังผู้ว่าทุกจังหวัด ปฏิบัติกันซึ่งกว่าจะลงรอยกว่าจะเข้ารูปเข้ารอยได้ก็ เมื่อสามปีที่แล้วนี่เองค่อยดูดี นี่อันนี้ถูกต้องคือพุ่มทองต้องอยู่ขวามือผู้จะวาง อันนี้อันใหม่นะ อยู่ขวามือผู้จะวาง ผู้จะวางต้องล้ำไปข้างหน้า ประมาณหนึ่งเมตร ผู้เชิญ ผู้เชิญ ก็อยู่ถอยหลังไป อย่าตีเสมอ อย่าตีเสมอนายเหมือนชุดปกติขาวนี่ อย่าตีเสมอนาย ระยะหลังเนี่ย มีการสวมถุงมือนะ คนเชิญพานพุ่ม วันที่สามมิถุนายนที่แล้วมาผมดูทีวี สวมถุงมือทุกคน เฉพาะคนเชิญพานพุ่มนะ ถามคุณเอกชัยว่าเป็นเรื่องของการป้องกันโควิด ไม่มีระเบียบอะไร เป็นเรื่องของโควิดนะครับ อย่าคิดว่าผมพูดเองนะ นี่คือวิทยากรจากสำนักพระราชวัง เขาสาธิตนะนี่ไม่ใช่ของจริง โต๊ะไม่ได้ปูผ้า สาธิตว่า พุ่มทองวางขวามือของตัวเองก่อน นี่ตรงนี้ นี่พุ่มทองวางขวามือตนเอง แล้วพุ่มเงินวางซ้ายมือตนเอง ของผู้วาง นี่ครับ วางที่โต๊ะเล็กข้างล่างเวทีนะ ไม่ได้ขึ้นแบบที่อำเภอที่เป็นภาพบันไดหักนะ ไม่ได้ขึ้นเวทีนะ ส่วนใหญ่เขาจะจัดโต๊ะเล็กวางข้างล่าง โต๊ะชั่วคราว ที่ท้องสนามหลวงก็เป็นโต๊ะชั่วคราว แม้จะอยู่บนเวทีก็โต๊ะชั่วคราว นี่ครับที่ท้องสนามหลวง ท้องสนามหลวงนี่เขากลัวคนจะผิด เขาเอาผ้าสีเงินมาปูเพื่อให้วางพุ่มเงิน เอาผ้าสีทองมาปูเพื่อให้วางสีทอง สังเกตไหม <laughs> ถ้าไม่โง่เกินไปก็จะไม่ผิด พุ่มทองวางที่ผ้าสีทองคือขวามือของผู้จะวางนะ แล้วมันสวนความรู้สึกนะ เอ๊ะปกติพุ่มทองอยู่ทางขวาในหลวงสิ นี่เมื่อก่อน แล้ววางเสร็จมันยังไม่จบ มีคนมาอัญเชิญ ขอไปเชิญนะ ถ้าอัญเชิญต้องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีคนมาเชิญสลับข้าง เอาพุ่มทองไปไว้ทางขวาของพระองค์ท่าน นั่นเห็นไหม เอาพุ่มเงินสลับไปทางซ้ายพระองค์ท่าน นี่ถึงจบ ตอนวางนี่ชั่วคราว ตอนวางนี่ชั่วคราว นี่จบ เพราะฉะนั้นแบบใหม่เนี่ยจะเป็นแบบนี้หน่วยงานทั่วไปนะ หน่วยงานทั่วไปนะ ถ้าอำเภอโกสุมมี สี่สิบ หน่วยงาน สี่สิบ หน่วยงานนี้ก็จะทำแบบนี้ แต่ประธานในพิธีไม่ทำแบบนี้ ประธานพิธีเป็นแบบที่สองขึ้นไปวางที่โต๊ะหมู่บูชา วางให้มันถูกเลยไม่ต้องมีใครมาย้าย วางให้มันถูกเลยคือวางไง ก็หยิบพุ่มทองจากนางสาวมาลาสีซึ่งอยู่ทางขวามือตัวเองนี่ ไขว้ไปวางซ้ายมือตัวเอง นี่แบบภาพซ้ายมือ แล้วไขว้เงินมาวางนี่คือไม่มีใครมาย้ายอะทำให้มันถูกเลย เป็นแบบที่สองเพราะฉะนั้นเราดูทีวีบอกเอ๊ะพุ่มเงินพุ่มทองทำไมวางไม่เหมือนกัน ก็ไม่เหมือนกันแหละครับเพราะมันมีแบบที่หนึ่งแบบที่สอง ถ้าไม่จัดโต๊ะเล็ก ขึ้นไปวางบนเวทีจริงๆเลยนี่เป็นแบบที่สอง ส่วนใหญ่ต้องจัดโต๊ะเล็กข้างล่าง ผมดูในทีวีเมื่อสามมิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับถูกต้องเพิ่งถูกต้องเมื่อสามปีนี้เองเมื่อก่อนสับสนกันมาก หนังสือเวียนฉบับนี้ออกมาตั้งปีห้าสาม อยู่ในหนังสือเล่มเขียวเนี่ยหน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเดี๋ยวค่อยอ่านนะ หน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เพราะฉะนั้นมีใครมาแย้งเปิดหนังสือเถียงเลย นี่หนังสือ หนาหงายเลยผู้มาเถียง เด้อ วิธีจดจำมีคำถามบ่อยมากวางพานพุ่มกับเปิดเปิดกลวยทำอะไรก่อน การวางพานพุ่มนี่เป็นการจัดโต๊ะหมู่ให้เรียบร้อยซะก่อน จึงเปิดกลวยถวายราชสักการะ ก่อนจะถวายสักการะพานพุ่มที่โต๊ะหมู่ต้องเรียบร้อยซะก่อนเหมือนกับจัดโต๊ะหมู่ยังไม่เรียบร้อยอ่ะ จึงวางพานพุ่มให้โต๊ะหมู่เรียบร้อยซะก่อน ตกลงทำอะไรก่อนหลังครับตกลง เปิดกลวยทีหลัง วางพานพุ่มเพื่อให้โต๊ะหมู่เรียบร้อย นี่วิธีจดจำ อยู่ในหนังสือหน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดนะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด บางองค์กรเป็นองค์กรที่ไม่มีความรู้เลย อย่างนี้ง่ายๆแล้วผิดได้ยังไงผมว่า ผิดได้ยังไงเนี่ย เอาพุ่ม สีทองไปไว้ขวาพระหัตถ์ของพระองค์ท่านตั้งไว้แล้วนะไม่ใช่วางนะตั้งแล้วเป็นถาวรแล้ว ผมขอ ชื่นชมท่านที่มาอบรม และเมื่อกี้ก็รับ ข่าวสารจากน้องคนหนึ่งที่จัดอยู่ที่โคราชของมสทเก็บตังค์ สี่พันสองร้อย สมัครแล้วสี่สิบท่านประมาณนี้แหละครับ ผู้จัดอยู่อบต.บัวลาย
ครับ
ใช่ไหม
ตบัวลาย
ลูกน้องท่านใช่ไหม
ครับลูกน้อง
แล้วท่านทำไมมาที่นี่ล่ะครับ
ลูกน้องเก่าลูกน้องเก่า
โอ้ลูกน้องเก่า
ครับแต่ก่อนเขาย้าย แต่ก่อนผมอยู่อ่างศิลาย้ายมาอยู่บัวลาย
อ๋อ ครับครับ เมื่อก่อนท่านเป็นนายกอยู่บัวลาย
ครับ
โอเค เก็บตังค์ สี่พันสองร้อย เนื้อหาเดียวกัน นะ หัดสังเกตนะครับ บอกเขาได้เลย นี่คือเครื่องทองน้อย ธูปอยู่ซ้ายเทียนอยู่ขวา อ่า อย่างนี้ผิด เพราะว่าธูปอยู่ขวา ถ้ามีใครทำแบบนี้ บอกเขาหน่อย ธูปต้องอยู่ทางซ้ายมือ นี่ ธูปอยู่ทางซ้ายมือแบบนี้ ถึงจะถูกต้อง พูดซะเลย ที่พูดว่าจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ในโอกาสต่างๆ เวลาจุดให้จุดเทียนก่อนใช่ไหม เพราะเทียนคือพระธรรม พระธรรมคือแสงสว่าง เพราะฉะนั้นเวลาให้แสงสว่างจึงให้ที่เทียนก่อน เพราะเทียนคือพระธรรม แม้เวลาพูดจะพูดว่าธูปเทียน แต่เวลาจุดจุดเทียนก่อนเพราะอะไร อันนี้ยังไม่ได้พูดเมื่อเช้านี้ลืมไป เวลาพูดพูดว่าธูปเทียน เวลาจุดทำไมจุดเทียนก่อน จุดเทียนก่อนเพราะเทียนคือพระธรรม ธูปคือพระพุทธเจ้า ธัมโมปทีโปวิยะ ธรรมะคือคุณากร ส่วนชอบสาธรดุจดังประทีปชัชวาล สว่างไสว จึงให้จุดเทียนก่อนเพื่อให้สว่างไสว คนโบราณนะ อันนี้พูดแบบง่ายๆ คนโบราณไม่มีไฟฟ้า ถ้าจุดธูปก่อน มัน มันมองไม่เห็น จึงจุดเทียนก่อน มันสว่างแล้วมองเห็นธูป อ่า นี่โบราณนะ อธิบายง่ายดี ตกลงจุดเทียนก่อน แต่ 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 เครื่องทองน้อย เวลาจุด เวลาทำบุญนะ จุดธูปก่อนครับ เอาอีกแล้ว มีข้อยกเว้นนะ ในการทำบุญ ถ้ามีการจุดเครื่องทองน้อย เครื่องทองน้อยถ้าตั้งทั่วๆไปแบบนี้ไม่จุดหรอกครับ แต่ตอนทำบุญ ถ้าจุดเครื่องทองน้อย ให้จุดธูปก่อน นี่ธูปกับเทียนไม่เสมอกัน หน่วยงานนี้ นี่ดีมากครับ ธูปกับเทียนเสมอกัน ในการทำบุญจะมีเครื่องทองน้อยอยู่สองชุด ชุดแรกตั้งอยู่ข้างใน หันธูปเทียนไปทางศพ แปลว่าสำหรับให้ศพจุดเพื่อบูชาธรรมตอนจะฟังเทศน์ ให้ศพจุด ศพไม่ได้ลุกขึ้นมาจุดเองนะ แต่เหมือนว่าให้ลุกขึ้นมาจุดและสะดวก ก็เลยหันธูปเทียนไปทางศพ จริงๆก็ให้ประธานนั่นแหละจุดแทน ส่วนอันล่างธูปเทียนอยู่ทางเรา เพราะเราเป็นคนบูชาศพ ตกลง คนบูชาอยู่ทางไหนธูปเทียนหันไปทางนั้น อันบนนี่ศพบูชาธรรมครับ ศพเป็นผู้บูชาธรรม ธูปเทียนจึงอยู่ทางศพ อันล่างเราบูชาศพ ประธานหรือตัวแทนนี่บูชาศพจึงหันธูปเทียนมาทางเรา เราเป็นคนจุด ไม่งงนะ ถ้างงถามทางไลน์วันหลังอีก นี่ตอนพักเที่ยงก็มีคนถามว่าในงานต่างๆเวลา จุดธูปเทียนเสร็จบางงานก็อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาบางงานก็รับศีลเลยมายังพันเต ผมตอบไปเลยง่ายๆอันนี้งานหลวงไม่ไหว้พระ งานหลวง จุดธูปเทียนเสร็จ ได้เวลาแล้วก็มะยังพันเตขึ้นเลยไม่ไหว้พระ งานทั่วไปที่โดยเฉพาะงานชาวบ้านงานเกี่ยวกับศาสนาจึงมีไหว้พระ วันนี้ผมไม่ได้เน้นหนักเรื่องศาสนพิธีนะเพราะคุณเอกชัยขอร้องให้พูดเรื่องบุคลิกภาพต่อจากนี้ไปอีกประมาณหนึ่งชั่วโมง จะแถมให้นิดนึง คนที่ผิดส่วนใหญ่เวลาไหว้พระอิมินาสกาเลนะ ตังพุทธังอภิปูชยาอะไรครับ มะใช่ไหม อิมินาสกาเลนะตังพุทธังอภิปูชยามะ เคยได้ยินไหมแบบนี้บ่อยๆใช่ไหม นั่นคือไม่เคยอบรม ไปเปิดดูก็ได้ในหนังสือมนต์พิธี อิมินาสกาเลนะตังพุทธังอภิปูชยามิ จากมะเป็นมิ ไปเปิดดูเลยในหนังสือมนต์พิธีเล่มสามสิบห้าบาทสีเหลืองน่ะ ควรมีไว้ประจำตัวนะ เออมะเพราะอะไรเพราะเคยฟังต่อๆกันมา อิมินาสกาเลนะนอหนูสระอะมันนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะมันมะกับนะมันสัมพันธ์กัน <laughs> มักง่าย แล้วทำไมล่ะ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมะบ่ล่ะ พุทธังภควันตังอภิวาเทมิใช่ไหมเพราะฉะนั้นอันแรกมิอันสองก็มิสอดคล้องไปทางเดียวกันเป็นระเบียบ พุทธังสรณังคัจฉามะ ไหมพุทธังสรณังคัจฉามินั่นเห็นไหม สมาธิยามินั่นเห็นไหมมันมิตลอดสาย เพราะฉะนั้น ถ้าอบรมแล้วเวลาพาเขาไหว้พระเขาจะหาว่าบ้าก็ยอมนะ พุทธังอิมินาสกาเลนะตังพุทธังอภิปูชยามิ ถึงบทไหว้พระอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิมันมิเหมือนกัน ระวังอากาศร้อนนะครับ เครื่องทองน้อย ระวังอากาศร้อน เผลอไม่ได้นะ ถ้าไม่มีสำรองนะ ตายเลยนะงานนี้นะ อันนี้อยู่ที่วัดศรีนวลครับ ไวๆนี่เอง ธูปเทียนแพ ง่ายๆ ธูปอยู่บนเทียน แล้วลงในโซเชียล ถ้าหากว่างานนวมงคลเทียนอยู่บนธูป ไม่มีหรอกครับ อย่าไปเชื่อเลยโซเชียลนี่ ใครเขียน พระครูนั่น พระครูนี่ ไม่เชื่อ ต้องเชื่อตำราของกรมการศาสนา ของหลวง นี่ เวลาไปซื้อมาเทียนอาจจะอยู่บนธูป ต้องมาจัดใหม่นะ จัดใหม่เพื่อให้ธูปอยู่บนเทียน ใช้สักการะผู้มีชีวิต เมื่อกี้นี่เครื่องทองน้อยใช้กับผู้ที่เสียชีวิตแล้ว ใช้กับผู้เสียชีวิตแล้ว เช่นรัชกาลก่อนๆ อดีตเจ้าอาวาส แต่ธูปเทียนแพใช้กับผู้มีชีวิต นี่ ธูปอยู่บนเทียนอยู่ล่าง ต่างกัน นี่ วิธีจดจำนะ คนไทยชอบพูด ดอกไม้ธูปเทียน ดอกไม้ธูปเทียน แดงๆข้างบนคือดอกไม้ กลางๆคือธูป ล่างสุดคือเทียน ดอกไม้ธูปเทียน วิธีจำ จำง่ายดี เวลาสอนเด็กนะ ใครเป็นครูบาอาจารย์สอนเด็ก ดอกไม้ธูปเทียน ภาษาโบราณ ดอกไม้ธูปเทียน ดอกไม้อยู่ข้างบนนี่แดงๆ ดอกไม้ธูปเทียน จำง่ายดี นี่ ในท้องตลาดที่ร้านสังฆภัณฑ์ ร้านสังฆภัณฑ์ที่ไม่มีความรู้ จะเป็นแบบนี้แหละครับ แต่มีร้านสังฆภัณฑ์ร้านหนึ่ง ที่มาอบรมกับผมที่นครศรีธรรมราช ชื่อนาวีสังฆภัณฑ์ภูเก็ต โอ้โห ถ้าไม่ถูกต้องไม่ขาย เป็นร้านที่มีคุณธรรม จะจัดงานกฐินนี่ไม่ใช่ว่าขายแถมนั่นขายแถมนี่ได้เงินเป็นส่วนใหญ่ แกบอกว่าให้ซื้อเฉพาะที่จำเป็น ร้านไม่ได้เงินไม่เป็นไร ให้คุณจ่ายเฉพาะที่จำเป็น นี่นาวีสังฆภัณฑ์โฆษณาให้เลย เป็นร้านที่มีความรู้ด้วย ถ้างานมงคลสมรส ประธานนี่ไม่ได้จุดธูปเทียนนะ แบบวัฒนธรรมนะ เพราะเจ้าบ่าวเจ้าสาวจุดธูปเทียนไปก่อนแล้ว ประธานได้แค่กราบ อันดับแรกรับพวงมาลัยมาคล้องคอให้บ่าวสาว เพราะฉะนั้นพิธีกรผู้ช่วยพิธีกร อันดับแรกนี้ต้องยื่นพวงมาลัย ต่อไปรับมงคลคู่มาประนมมืออธิษฐาน ต่อไปยื่นมงคลคู่ นี่ มงคลคู่ ไม่ใช่ผมแต่งงานใหม่นะครับ ต่อไปรับสังน้ำพุทธมนต์มารดที่มือ เป็นขั้นเป็นตอนนะอย่าข้ามนะ และที่ผิดกันมากทุกวันนี้คือ เจิมก่อนค่อยรดน้ำที่มือ เจิมมันอยู่ข้อห้ารดน้ำมันอยู่ข้อสี่ อันนี้คัดมาจากหนังสือของกระทรวงวัฒนธรรม ท่านไปอ่านเจอหนังสือเจ้าคณะจังหวัดสมมตินะ เจ้าคณะจังหวัดนครปฐมเขียนไว้ อย่าเชื่อ เจ้าคณะจังหวัดเป็นพระรูปเดียว แต่กระทรวงมีคณะทำงานเป็นสิบสิบมาสังคายนาด้วยกัน มันต้องเชื่อราชการ ตกลง ให้รดน้ำก่อน ค่อยเจิม เจิมก็เจิมสามแต้ม โดยใช้หัวแม่มือ ล่างซ้าย บนล่างขวา เมื่อเจิมสามแต้มแล้วอย่าถามผมว่าทำเลขเก้าข้างบนอีกไหม อันนั้นมันเจิมประตูนะครับ เดี๋ยวนี้ งานแต่งตามหมู่บ้าน อำเภอต่างๆ มันปนกันระหว่างแต่งแบบอีสานกับแต่งแบบวัฒนธรรมไทย ปนกัน ถ้าแต่งแบบอีสานเขาเรียกกินดอง มีสู่ขวัญบายศรีจบเลย ไม่ต้องมีเจิมแบบนี้นะ นั่นก็แต่งแบบอีสานแท้เลยนะ แต่เดี๋ยวนี้กินดองเสร็จ แต่งแบบอีสานสู่ขวัญบายศรีแล้ว ยังมีให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวมานั่งที่เก้าอี้แล้ว รับน้ำพุทธมนต์แบบนี้ อันนี้ปนกันแล้ว กินดองจบไปเลยก็ได้ หรือถ้าไม่ใช่แบบกินดองมาจัดแบบนี้ก็ได้ แล้วที่สำคัญ เอาอีกแล้ว ขออภัยช่างภาพเลยนะ ไม่ใช่คุณ <laughs> การประกอบพิธีต้องประกอบพิธีด้านหน้าเท่านั้น แต่ช่างภาพให้ได้เห็นหน้าทุกคน จึงบังคับให้ประธานไป จัดด้านหลังเห็นไหม อันนี้ฝีมือช่างภาพ ไม่เคยมีครับ การประกอบพิธีนี้ต้องประกอบด้านหน้าเท่านั้น ทุกวันนี้ช่างภาพสั่ง เพื่อให้เห็นหน้าเจ้าบ่าวเจ้าสาวและประธานไปไปในภาพเดียวกัน อันตรายมาก เวลาจัดงานท่านต้องคุยกับช่างภาพแบบ ประนีประนอมแบบพูดคุยกันให้รู้ภาษา ถ้ามันผิดเขาจะเหมาท่านด้วยนะ แล้วที่ว่าใช้หัวแม่มือนี่คือสัญญาธรรมศักดิ์ งานแต่งของเศรษฐีชื่อสันติภิรมย์ภักดี ใช้หัวแม่มือเห็นไหม นี่ที่ไปที่มาเป็นแบบไทยๆแท้ๆ ไม่ใช่นิ้วชี้ PowerPoint ชุดนี้จะเอาไหม ถ้าไม่เอาก็ไม่เป็นไร ถ้าเอาจะเอาลงในกลุ่ม ไหนใครไม่เอาครับยกมือ <laughs> เอาไปบรรยายแทนผมเลยนะ นี่มีเวลาอยู่ประมาณชั่วโมงจะพูดเรื่องบุคลิกภาพ ที่จริงวันนี้มีแต่คนสวยๆหล่อๆนะ บุคลิกภาพดีทุกท่านวันนี้ปวดตามากมาบรรยายที่นี่ เพราะมีแต่คนสวยเต็มตา มุกมันมาจากไหนมาจากการสะสม จนมีหนังสือชื่อว่ารวมมุก สะสมครับแล้วมันมาเอง ไม่ต้องไปประดิษฐ์ประดอยหามันมันมาเอง เนื้อหาไหนมันควรจะเป็นมุกไหนมันมาเอง เอาเรื่องบุคลิกภาพ ประมาณอีกหนึ่งชั่วโมงนะ จะจบที่บ่ายสองครึ่ง นี่ก็ใช้